สวัสดีที่แม่แม่ชาวบลิงทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวเรื่องราวกันต่อ หลังจากที่น้องลิซ่าประกาศว่ามีการ comeback อัลบั้มชุดที่ สอง นะคะ ร่วมจับมือกับค่ายดังอเมริกา อาร์ ซี เอ Records ซึ่งก็จะเปิดเผยออกมาในเร็วๆนี้แล้วค่ะ หลังจากการประกาศก็ทำสั่นสะเทือนไปทั่วโลกนะคะ พุ่งขึ้นเทรนด์ worldwide อันดับที่ หนึ่ง พุ่งขึ้นเทรนด์อันดับที่ หนึ่ง ในสหรัฐอเมริกาอย่างรวดเร็วนะคะ และการเปิดบัญชี TikTok นะคะณปัจจุบันนี้ สิบสาม มิถุนายน มียอดการติดตาม แปด ล้าน follower แล้วละค่ะ แล้วก็น้องลิซ่ายังมียอดสตรีมเพลง Money บน Spotify ทะลุ หนึ่งร้อย ล้านครั้งนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือปีนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเพลงแรกและเพลงเดียวของลิซ่าได้กลายเป็นศิลปินเดี่ยว K-pop ที่บรรลุเป้าหมายนี้ค่ะ โดยใช้เวลา สี่ ปีติดต่อกัน หลังจากมีการปล่อยเพลง สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม และปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ กับความปังยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ หลังจากที่มีการประกาศ comeback สื่อหลายสื่อ สื่ออินเตอร์ สื่อญี่ปุ่น สื่อไทย สื่อเกาหลีก็ตีข่าว ซึ่งสื่อนี้ต่างก็จับตามองความเคลื่อนไหวของลิซ่าตลอดเวลาค่ะ ล่าสุดบิลบอร์ดก็ได้ออกมาเขียนข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าลิซ่า BLACKPINK เตรียมที่จะปล่อยโซโล่ใหม่ Coming Soon ในเร็วๆนี้ ทีนี้เราก็มาดูคอมเมนต์ชาวเน็ตกันบ้าง ต่างก็ชี้เป็นเสียงเดียวกันนะคะ บอกว่าลิซ่าก็จะกลับมาและฉันก็ดีใจมากเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้ลิซ่ากำลังจะมาแล้ว Coming Soon ลิซ่าสถิติความปังรออยู่ Guinness World Record อัลบั้มลิซ่ายังอยู่ไม่ไกล ทุกคนบนโลกกำลังตั้งตารอคอยลิซ่า อัลบั้มชุดที่สองกลับมาแล้ว ในการเป็นอิสระในที่สุดของลิซ่า เพลงฮิตกำลังจะมา เทรนลิซ่า Coming Soon เธอจะปล่อยอัลบั้มหรือมินิอัลบั้มหรือแค่เพลงก็ยินดีกับลิซ่าด้วย ถ้าปล่อยเพลงเธอก็จะประสบความสำเร็จ แอนตี้ว่ายังไง ใช่แล้วลิซ่ากำลังจะฆ่าพวกเราทุกคน สถิติรออยู่นะลิซ่า แนวเพลงของเธอกับค่ายใหม่อิสระเต็มตัวจะเป็นแบบไหนกันนะ พวกเราพร้อมแล้วสำหรับอัลบั้มชุดที่สอง การกลับมาของราชินีลิซ่า รอแทบไม่ไหวตัวแม่ตัวมัมมาแล้ว เริ่มได้ลิซ่าสถิติรออยู่ แนวเพลงของเธอคงจะแดนซ์เท้าไฟอีกแน่ๆ Coming Soon ลิซ่า ฉันรอแทบไม่ไหวแล้ว ราชินีของพวกเราอัลบั้มชุดที่สอง รอแทบไม่ไหวงานเดี่ยวของลิซ่าก็ต้องร้อนแรงเสมอ และอยากเห็นการผสมผสานที่เป็นเอกลักษณ์ที่แตกต่าง แอนตี้ว่ายังไงลิซ่าของพวกเรากลับมาแล้ว เราก็มารอรุ้นโปสเตอร์ teaser อันต่อไปนะคะว่าจะเรียกน้ำย่อยสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆมากแค่ไหน เช่นเคยค่ะ ทุกๆคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ